สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะประกายจะพาทุกคนไปร้านอาหารผู้ใหญ่ใจดีจะพาไปเลี้ยงข้าวนะคะแล้วก็พาไปกินก๋วยเตี๋ยวเนื้อที่อร่อยที่สุดนะคะวันนี้พาเอาบรรยากาศมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ตามไปนะคะทุกคน อืม ไปไปกันกัด นี่ถึงแล้วค่ะร้านก๋วยเตี๋ยวนะคะก๋วยเตี๋ยวเนื้อเพราะว่าร้านนี้นะคะ ของแท้อร่อยที่สุดเลยในเมืองขอนแก่นนะคะทุกคน
ก็มีแฟนแฟนคลับตามหลายคนอยู่นะ
อ๋อ พี่เหมียวมีเมนูอะไรบ้างคะให้ดูหน่อย เมนูนะคะทุกคนราคาไม่แพงค่ะราคามีหลายอย่างมากมีข้าวหมกไก่นะข้าวหมกไก่นี่ชอบมากวันนี้นะคะทุกคนต้องสั่งนะคะ แล้วก็มีเนื้อตุ๋นมีข้าวหมกเนื้อย่างผู้ใหญ่ใจดีก็นั่งอยู่ฝั่งนู้นค่ะนี่ไงคะ
ไหน ไหนโน่นโน
เอาหมดเลย
ข่อบคุณค่ะ
น อันนี้ใหญ่อยู่อันใหญ่อยู่แต่ไม่ใจดี
อันนี้อันอันนี้ใหญ่มากค่ะใหญ่จริงๆค่ะคนนี้
บิ๊กบิ๊กบิ๊ก
แต่อันนี้ไม่ใจดีนะ
พี่บิ๊ก พี่บิ๊ก บิ๊กเออ
เขาบอกว่าถ้าอยู่กับถ้าอยู่กับผู้ใหญ่ใจดีอย่างเงี้ยก็คือปลอดภัยค่ะเอาผู้ใหญ่ไว้ก่อน <laughs> คนตัวเล็กตามที่หลัง
ซุกผู้ใหญ่ก่อนดิ
ซุกผู้ใหญ่ก่อน
แล้วมาแล้ว
ข้าวหมกไก่มาแล้วค่ะ
อาจารย์อาจารย์อาจารย์ไม่ได้คิด เนี่ย
มานะคะทุกคน
เห็นไหมพอมากันน่ะ คนโน้นถ่าย
ใครจะเอาข้าวอีก มาเปื่อยๆค่ะ แซ่บๆเลยในนี้เนื้อแบบ เดี๋ยวตักให้ดู ดูตักตักให้ดูนะคะดูดูนะ อืม โอ้ดูดูดูเนื้อก่อนนะคะอร่อยค่ะสดน้ำร้อนๆนะคะ ของร้านนะคะใช่ไหมคะเปิดมานานหรือยังคะร้านนี้
ค่ะ เปิดมาได้สามปีแล้วค่ะ
สามปีแล้วใช่ไหมคะลูกค้าเยอะ
ค่ะ
เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะเป็นอาหารของอิสลามเนาะ
ใช่ค่ะ
อร่อยทุกเมนูเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะอาจจะแวะมาใหม่
ได้ค่ะ
ค่ะอร่อยมากนะคะ